ใช่ว่ามีความสุขแล้วจึงหัวเราะ แต่เพราะว่าหัวเราะจึงเกิดสุข วันนี้นะคะ เดี๋ยวตู่จะมาแชร์เกี่ยวกับความสุขแบบเซโรโทนินเนาะว่าเป็นยังไงกับหนังสือเล่มนี้นะคะพีระมิดสามสุขนะ โดยบอกว่าความสุขแบบเซโรโทนินคืออะไรนะคะ ให้เรานะคะลองจดจ่อกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะความสุขแบบเซโรโทนินนะคะ คือเกิดจากการที่เรามีสุขภาพดี ความสุขแบบออกซิโตซิน เกิดจากความผูกพัน ความสุขแบบโดพามีน เกิดจากความสุขความสำเร็จแบบได้เงินทองเรียนจบ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ภาวะที่สุขภาพดีทั้งกายและก็ใจ ทุกคนค่ะอยากจะเน้นย้ำนิดนึงว่ามันทั้งกายแล้วก็ใจเนาะ ถ้าถามว่าหน้าตาของความสุขแบบเซโรโทนินเป็นแบบไหน ก็คือสั้นๆเลยก็คือสภาวะที่อารมณ์นะคะ ความรู้สึกทางจิตใจและก็ความรู้สึกทางกายนั้นนะคะ สบายใจสดชื่นนะคะ สดใสนะคะ ทั้งหมดนี้มันก็คือเป็นความสุขแบบเซโรโทนินทั้งนั้นเลยนะคะ สภาวะที่สุขภาพดีทั้งกายแล้วก็ใจนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่มันก่อให้เกิดความสุขแบบเซเซโรโทนินนะคะ ก็คือเริ่มจากร่างกายที่แข็งแรง แน่นอนร่างกายต้องแข็งแรง แล้วก็จิตใจเราก็ต้องสบายอ่ะ เออ จะต้องสดชื่นแจ่มใสนะคะ การรีแลกซ์ การรีแลกซ์ การผ่อนคลาย การโล่งใจ หรือว่าการไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องรีบร้อนกับสิ่งอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความสุขแบบเซโรโทนินเช่นกันนะคะ รวมไปถึงการมีสมาธิดี การทำสมาธิ การที่ใจเราสงบนิ่งนะคะ แล้วก็ปัญญาที่มันเฉียบแหลมนะคะ เออ นะ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน แล้วก็ความรู้สดชื่นนะคะ สดชื่นรู้สึกดีที่เกิดจากการที่เราออกกำลังกาย ทุกคนเคยเป็นไหมเอ่ย อ่า สำหรับคนที่ออกกำลังกายเนาะ เออ ไม่ ไม่ได้ว่าอะไรแบบเหมารวมอะไรนะ ถ้าคนที่ออกกำลังกายอะ เวลาที่ออกกำลังกายเสร็จนะ เราจะรู้สึกแบบสด สดชื่นนะ สดชื่นแบบรู้สึกดีกระปรี้กระเป๋าจริงๆนะ อันเนี้ยตู่ก็เป็นนะคะ ต่อมานะคะ อ่า สดชื่นรู้สึกดีที่เกิดจากการอยู่กับธรรมชาติ หรือว่าพวกสีเขียว คือตู่เป็นคนหนึ่งที่ชอบธรรมชาติมาก ชอบภูเขา ชอบต้นไม้ ถ้าให้พูดตรงๆง่ายๆให้เห็นภาพก็คือชอบสีเขียวต้นไม้มากกว่าสีฟ้าที่อยู่ในทะเล อืม ใช่ เพราะว่าตู่มีความรู้สึกว่าพอเข้าไปที่ ถ้าเจอภูเขาเจอต้นไม้เจอป่าแบบทำให้รู้สึกแบบโล่งสบายนะคะ เออ ทำให้แบบรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย เออ ชอบ ชอบ ชอบมากจริงๆนะคะ และสุดท้ายนะคะ ความสุขแบบเซโรโทนินที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ การที่เรามีสุขภาพแข็งแรงนั่นเองเนาะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เซโรโทนินนะคะ จะหลั่งออกมาอย่างเต็มที่ในสภาวะที่จิตใจเรา สงบนิ่ง ไม่คิดฟุ้งซ่าน มีสติหรือว่ามีสภาวะที่เข้าสู่โหมดสมาธินั่นเอง งั้นก็พูดง่ายๆก็คือเรามีสติอยู่กับปัจจุบันจดจ่ออยู่กับในส่วนของปัจจุบันเนาะแบบไม่ได้คิดไปถึงอนาคตว่าเฮ้ยต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นจะอะไรยังไงหรือว่าไม่ได้คิดไปถึงวันที่ผ่านมานะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็นอกจากนี้นะคะ ความรู้สึกน่ะที่มันสดชื่นหลังจากที่เราออกกำลังกายนะคะ ก็เป็นความสุขแบบเซโรโทนินเช่นกันเนาะ เออ เหมือนที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ถ้ายังไงดีอะ ง่ายๆก็คือความสุขแบบเซโรโทนินนะคะ อ่า เป็นความสุขง่ายๆเลยนะคะ เช่น การที่เรารู้สึกสดชื่นเวลาที่เราได้ไปเดินเล่นตอนเช้า ไม่รู้ใครเป็นหรือเปล่าตัว เวลาตอนเช้าๆแล้วก็เจอแบบแสงแดดอ่อนๆรำไรรำไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่รำไรสิแสงแดดแบบอ่อนๆเบาๆตอนเช้าที่มันสาดสาดส่องลงมาน่ะ ตัวมีความรู้สึกแบบว่าสดชื่นมากเลยนะคะแบบเฮ้ยมันทำไมมันรู้สึกแบบเฟรชจังวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะ เออ นั่นก็แสดงว่าเราอะกำลังมีความสุขแบบเซโรโทนินแบบเต็มเปี่ยมเลยนะคะ ข้อสังเกตเนาะ อืม วิธีสังเกต หากรู้สึกว่าทุกข์ทรมานหรือว่าไม่สบายใจนั้นนะคะ นั่นแปลว่าการหลั่งของสารเซโรโทนินนะคะกำลังลดลง อืม แล้วถ้าเซโรโทนินมันลดลงหรือว่ามันทำงานต่ำลงน้อยลง มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ยามที่ว่า ยามที่เราอยู่ในสภาวะที่แบบ เอ่อ ทุกข์ทรมานใจหรือว่าไม่สบายกายไม่สบายใจนะคะ ขอให้เราอะนึกถึงว่านั่นน่ะคือสัญญาณสีแดง สัญญาณอันตรายนะคะ แปลว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตรายนั่นเองนะคะ คือถ้าเราปล่อยอย่างนั้นไปเรื่อยๆอะ สุดท้ายอะมันจะไปสู่ภาวะซึมเศร้านะคะ ในเรื่องของจิต เภทนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องซึมเศร้าไปอย่างนั้นนะคะ เซโรโทนินนะคะ เมื่อลดลงก็จะกลายว่าโรคซึมเศร้าหรือภาวะที่เซโรโทนินเขาทำงานลงจนถึงต่ำสุด แล้วเราแบบรู้สึกเศร้าหมอง รู้สึกหดหู่ รู้สึกมืดมนในชีวิตน่ะ รู้สึกแบบไม่ ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากเจอหน้าใครนะคะ แล้วก็ไม่มีแรงแบบอารมณ์แบบ อุ๊ย หมดอาลัยตายอยากอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งนะคะก็ บางครั้งนะก็อาจเกิดขึ้นได้นะกับบางคน คือกับตัวก็ ก็มีเหมือนกันในบางช่วงเวลาที่เซโรโทนินน่ะมันทำงานต่ำลง คือเรารู้สึกแบบ รู้สึกไม่ดีอะ เออ รู้สึกหดหู่ รู้สึกหม่นหมอง รู้สึกแบบไม่อยากทำอะไรอะ อยากอยู่เฉยๆ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ถ้าเซโรโทนินมันลดลงนะคะ อีกนัยหนึ่งที่สำคัญก็คือมันจะทำให้เราเกิดภาวะชั่ววูบได้นะคะ ซึ่งก็จะยิ่งลดลงเท่าไหร่ การเกิดภาวะชั่ววูบมันก็ ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมาเท่านั้น คน ทุกคนอาจจะเข้าใจดีเนาะว่า อ่า อารมณ์ชั่ววูบเมื่อมันเกิดขึ้นมา มันจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นชั่ววูบในเรื่องของอะไร เรื่องการตัดสินใจอะ ตัดสินใจช้อปปิ้ง ตัดสินใจใช้เงิน เรื่องของตัดสินใจคบหาคน ตัดสินใจทำอะไรใด ๆนะคะ ตัดสินใจ อืม ไปทำอะไรที่มันอันตรายสิ่งที่ไม่ดี อย่างนี้เป็นต้นเนาะ เพราะว่าถ้าอารมณ์ชั่ววูบมันเยอะอะ มันถึงขั้นขีดสูงสุดเลยคะ มันจะก่อให้เกิด เอ่อ ทำให้คิดสั้นได้นะทุกคน เออ สุดท้ายแล้วมันก็จะไปที่จุดจบตรงนั้นนะคะ ความวิตกกังวล ความวิตกกังวลก็เกี่ยวข้องกับการลดลงของเซโรโทนินเช่นกันนะคะ คือถ้าเซโรโทนินมันลดนะคะ ความวิตกกังวลก็จะเพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะคะ คือจะทำให้นะคะเราไม่สามารถดึงความคิดในแง่ลบออกจากหัวสมองเราได้เลยเนาะ เออ ถ้าเซโรโทนินนะคะ เป็นสารเคมีในสมองที่มีความเชื่อมโยงกับการตื่นนอนนะคะ มันลดลงเนาะ จะนำไปสู่การรู้สึกแบบตื่นยากนะคะ ตื่นยากงุนงงตลอดเวลานะคะ รู้สึกแบบไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน อ่า ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าไม่มี มีแต่ความอ่อนเพลียเหนื่อยล้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทำให้ไม่อยากไปทำงานหรือว่าไปเรียนก็ไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ นะ ก็เดี๋ยวสรุปคร่าวๆให้คือ เมื่อขาดความสุขแบบเซโรโทนินนะคะ ขาดลดลงเหลือน้อยหรือว่าขาดนะคะ มันจะเกิดภาวะที่เจ็บป่วยไม่สบายอะไรบ้าง ก็คืออย่างแรกก็คือจะทุกข์ทรมานท้อแท้ไม่อยากทำอะไร แล้วต่อมาก็คือไม่สามารถควบคุมอารมณ์ไม่ดีได้ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะคะ จะเกิดความวิตกกังวล เกิดความหงุดหงิด ความโมโหนะคะ ทำให้ไม่สบาย เจ็บปวดตามร่างกาย เขารู้สึกปวดเมื่อยเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมาธิก็จะไม่มี สมาธิก็จะสั้น จะฟุ้งซ่าน แน่นอนว่าส่งผลให้ประสิทธิภาพการทำงานนั้นลดลงแน่นอนนะคะ ก็จะรวมไปถึงทำให้เกิดการเจ็บป่วยเนาะ เออ เจ็บป่วยต้องทานยารักษานะคะ สุดท้ายท้ายสุดเลย ถ้าเราขาดความสุขแบบ สุดท้ายท้ายสุดเลย ถ้าเราขาดความสุขแบบเซโรโทนินในขั้นที่สูงที่สุด ขาดแบบขาดขาดเลยอะค่ะ เราจะหมดอาลัยตายอยาก แล้วก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อนะคะ หรือง่ายๆก็คือคิดสั้นนั่นเองนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับหนังสือพีระมิดสามสุขที่ตู่จะมาเล่านะคะ ในส่วนของภาวะของเซโรโทนินนะคะ ว่าถ้าเซโรโทนินมันมีเยอะ มันเพิ่มขึ้นทำให้เราเป็นยังไง แล้วถ้ามันลดลงมันจะส่งผลกระทบต่อเรายังไง เอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ว่ามันจะมีอะไรยังไงบ้างเนาะนะคะ ก็ฝากนะคะ ติดตามกันไว้นะคะ ให้กำลังใจกันด้วย ให้กำลังใจกันไว้เนาะเดี๋ยวตู่จะมาเออซอยย่อยนะคะ ซอยเข้าไปให้ฟังนะคะ ในส่วนที่เหลืออีกเนาะเออว่าจะยังไงเดี๋ยวตู่จะค่อยๆอ่านไปแล้วก็นำมาถ่ายทอดให้ทุกคนเข้าใจได้โดยง่ายนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ